บาน่าฮิลมีอะไร ทำไมคนที่มา vietnam ทุกคนต้องอยากมาที่นี่ ต้องบอกก่อนนะคะว่าบาน่าฮิลเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆ สไตล์ฝรั่งเศส แต่ที่ไม่ธรรมดาไปกว่านั้น บาน่าฮิลได้รับการบันทึกสถิติโลกโดย Guinness World Record เพราะเป็นกระเช้าไฟฟ้าที่สายเคเบิลคาร์ยาวที่สุดในโลกถึง 11,587 เมตร ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตื่นเต้นมาก ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเคเบิลคาร์นะคะ มีมูลค่าสูงถึง 22.9 ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะทุกคน ได้เวลาไปตื่นเต้นกับบาน่าฮิลแล้ว ตามไปกันเลย
ใครสั่งเคอรี่ครับ สั่งเคอรี่เหรอ
เอาครับ
อ๋อเหรอ เคอรี่มาส่งแล้วครับ นี่คือรูปโลกซันเวิลด์นะคะ อ๋อนี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ ไปเริ่มกินน้ำกันเลย Watermelon
Watermelon juice. Sorry. Orange juice and fresh coconut.
Yeah.
Đẹp đẹp thôi có. Đẹp thôi có gì? Only juice, orange juice and fresh juice. Fresh coconut.
Don't have
Yeah.
watermelon.
Yeah.
โอเค เอา orange juice, fresh orange juice.
Fresh orange juice one.
One and
Fresh coconut.
Yeah. Một cái và một kia chị ơi.
Coconut
สบายแล้วเอา
coconut ของยู
กะ ตอนแรก
70,000ดอง
ตอนแรกกะเดินกิน
coconut 70,000
ก็ตอนแรกกะเดิน
70,000ดอง
เอา
วันนี้เราจะใช้เงินกี่ล้านเท่าไหร่ จะบอกให้นะว่าคะนิ้งพกเงินมา13,500,000เยอะปะ
บาท
ดอง <laughs> นี่อย่างมะพร้าวลูกนี้นะ 70,000ดอง แล้วก็orange juice 65,000ดอง
You've been paying rent.
ดูไม่ขึ้น ตื่นเลยอ่ะ อร่อย เย็น คือผมอะมันไม่ใช่ทรงนี้นะทุกคนแต่มันเปียกหมดแล้ว เก็ตไหม คือมันจะมีแบบกระแสลมซัดเข้ามา คือตรงนี้เปียกหมดเลยนะทุกคนจริงๆโต๊ะเปียกเห็นปะ โต๊ะเปียกหมดเลยพี่เขามาเช็ดให้นะทุกคน
Spend a little time looking into your eyes. Swear I've been aching, I've been waiting for you all my life. This must be what love feels like. You got me high as a satellite. All that I know is I think I like life a little better with you on my mind. Am I in too deep or being naive? Will you lift me up or send me to my knees? I start prophesizing that you'll wreck my life.
เพราะว่า ไม่ได้นอนนะทุกคนมันก็เลยเกิดอาการขอบตาดำนิดหน่อย วันนี้เราก็ เอาเดินเล่นก่อน ก่อนที่เราจะ ไปอาบน้ำ เพราะว่าเปียกหมดแล้ว <laughs> ชื้นมากทุกคน หนาวไหม หนาวอ่ะ ควันออกปากอ่ะ เหมือนพระอาทิตย์ทรงกลดนะ แต่เปล่าพระอาทิตย์ไม่ได้ทรงกลด หมอก ตกลง ที่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
อืม
ชอบคนสวนที่นี่ เขาจะแต่งหมวกอย่างนี้เห็นไหมทุกคน
ไม่ตอนเราเดินมาไม่เห็นวะอันเนี้ย
เดินมาคนละฝั่งเราเดินมาฝั่งนู้น
อะไร
เขามีม้าข้างในด้วยข้างในสวยนะ สมกับเป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสมาก ยิ่งใหญ่ ใหญ่อะใช้คำว่าใหญ่โอเคเดินหมดเปล่าวันนี้ให้ดูขอบตาทุกคน ดำไหม ดำ อันนี้ต้นคริสต์มาส เราจะเดินไปทางไหนก่อน เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูแผนที่กันก่อน ว่าเราจะเดินไปทางไหนได้บ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไป แต่ตอนนี้หนาวมาก ไม่ไหวแล้ว โอ้ มีปลาด้วย กำลังดูอยู่นะ เพราะว่าไม่เคยสั่งอาหาร vietnam เลย เป็นภาษาที่ อ่านยากด้วย ว้าว สั่งเองชิมเอง ชิมชิม
ผมต้องกินเองเนี่ยตะเกียบก็ใช้ไม่เป็นด้วย กินเหมือนอะไรวะ กินเหมือน
เมี่ยง
เออกินเหมือนเมี่ยง
ชิมน้ำจิ้มดิเป็นไง เอ้ย เอาผักตามผักตาม
ที่บ้านอะไร
ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยกินไปแล้ว <laughs> ไปอะไร
ไม่รู้
<laughs> หน้ามันสงสัยมาก
น้องหอยน้ำจิ้มรสชาติเป็นไง
แค่กินไม่เหมือนบ้านเรา เป็นไง
จืด จริง
ก็อาหาร vietnam ไม่รู้เหรอ มันจืดกว่าไทย
มันจืดมากเลยเว้ย
อืม ปกติ
เหมือนนั่นอะน้ำจิ้มไก่อะ
น้ำจิ้มไก่แต่จืด
แต่แบบเอาน้ำเปล่าใส่
อื
แต่กินแย่หน่อย
ม เสียงเป็นไรครับ เสียงคุณเป็นไรครับ
เป็นหนุ่มหล่อ
<laughs>
แล้วมันกินไงวะ ก็กินอย่างมันจะถูกแล้ว
มั้งไม่รู้สิ ลองกินทีละอย่าง แดดเริ่มมาแล้วนะทุกคน หลังจากที่เราหนาวไปตั้งนาน นี่หมอกเริ่มจางหาย พอเราเข้ามาในร้านปุ๊บเป็นไง แดดออก แดดออกโดยไม่ได้นัดหมาย ว้า อันนี้อะไรลองชิมนี้ดิ นี่ นั้นหมู อันนี้อะไร ก็นี่ก็น่าจะหมู แต่หมูยังอะไรสักอย่าง
หมูหมักก็
ไม่แน่ใจ
อืม ไม่ใช่เหรอ เหมือนอะไรวะ
เหมือนอะไร
ไม่รู้อะ อืม รสชาติก็คล้ายๆอะไรสักอย่าง
เอ้า แหนมเหรอ
อืม
ไส้กรอกอีสาน
โอเค
เดี๋ยวรอจานก่อน รอจานก่อน รอจานก่อน
เดี๋ยวพอเลยนะ
เฮ้ย ช้อน ช้อน เอาคำน้อยๆไม่ได้ไง
นะกลิ่นคุ้นๆปะ กลิ่นคุ้นๆรสชาติก็คุ้นๆใช่
ไส้อั่ว อ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันจะเหมือนอะไรก็ไม่เหมือนว่ะ
ไม่
แต่รสชาติมันคุ้น
มันมันกว่า มันเหมือนคล้ายๆไส้กรอกอีสานแหละแต่มันมัน
ๆแต่ก็ว่าอร่อย
อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารของคะนิ้งนะคะ อันนี้ยังคุ้นเคยอยู่บ้าง เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่รู้ว่ามันน่าจะต้องใช้อย่างนี้ แล้วก็คือ น่าจะแบบใส่ ทุกอย่าง นี่คืออะไร แล้วก็ใส่หมูนะคะ ไข่ เอ๊ะ อย่างนี้เลยเหรอ นี่เป็นแตงกวาแน่เลย กลิ่นเหมือนแตงกวา ข้าวที่ไม่ออกจากกัน ใช้ตัวช่วยนิดนึงนะทุกคน เดานะ มันคำมันใหญ่มากเลย เห็นปะ แล้วก็ราด ก็ห่อนะคะ อาหารเวียดนามมื้อที่เท่าไหร่อะ สอง แปลกๆ มันก็จะจืดๆจืดๆหน่อยนะทุกคน แต่ถามว่าอร่อยไหมก็ใช้ได้
หลังจากที่ฟ้ามืดเป็นเวลานานนะทุกคนเราก็สว่างแล้ว เย้ สว่างแล้วทุกคน จะบอกว่าตรงนี้มันสวยมาก เป็นร้านเหมือนร้านกาแฟร้านอาหารอะไรเงี้ย แบตเราจะหมดนะ เราต้องยก power bank แล้วก็โทรศัพท์ด้วย หนักมาก เพราะว่ากล้อง GoPro เราแบตจะหมด แล้วก็เขาก็จัดธีมคริสต์มาสด้วยนะทุกคน เห็นไหม คือตอนที่คะนิ้งถ่ายตอนแรกคือมันมืดมากๆจริงเพราะว่าหมอกมันลงแล้วหัวคะนิ้งอะดูดิเปียกจนไม่เป็นสภาพแล้วอะคือจะมีขบวนพาเหรดละ เดี๋ยวรอกันนะทุกคน เดี๋ยวคะนิ้งถ่ายให้ดู นี่คะนิ้งชอบอันนี้มาก มันเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆแบบ บ้านดอกไม้ใช้เลยอะดูดิเห็นไหม สวยมาก แล้วก็อย่างตรงเนี้ย เห็นไหม มันสว่างขึ้นแล้ว ดอกไม้ที่นี่เขาปลูกสวยมากเลยนะทุกคน โอ้โอ้ นี่เห็นไหม คนเยอะนะ ไม่ใช่ว่า น้อยคนเยอะมาก GoPro คันนี้อยู่ที่น้อง น้องเดินไปเข้าห้องน้ำเรียบร้อย ทิ้งกันเฉย เชื่อไหมว่าตอนหมอกลงอ่ะ ก็คือมองไม่เห็นละพยายามหาแผนที่ว่าแผนที่ที่เนี่ยมันอยู่ตรงไหน แต่สุดท้ายก็คือหาไม่เจอเว้ย จนแบบหมอกมันเริ่มหายอ่ะ ก็เลยหาเจอ เฮ้ย ขอพักมือหน่อยนะทุกคนแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ เมื่อยมาก หนาวมาก จะบอกให้ อันนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คะนิ้งจะพาไปดูว่าที่บาน่าฮิลตอนกลางคืนเขามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปแล้วนะ ตามไปดูกัน จริงๆ ถ้าเป็นประเทศไทยเราจะอยู่ชั้น 8 เพราะว่ามันขึ้นเลข8แต่ว่าเราอยู่ vietnam เป็นชั้น B1 นะ เนี่ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีชั้นอะไรเลยมีแต่ B1 2 3 4 5 ใช่ปะแต่เราเป็นอะไร8 3 0 8 อย่างเงี้ย ซึ่งในไทยยังไงก็ชั้น 8 ไป ตอนนี้ก็ฝนตกนะทุกคน นี่ ตก ไม่หนักมากแต่เปียกพูดง่ายๆคือเปียก มีร่มโรงแรมแล้วก็จริงๆก็มีร่มส่วนตัวแหละ เพราะว่าคิดไว้อยู่แล้วว่ามันอาจจะเกิดฝนตก เห็นใครมาก็ฝนตกก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องฝนตก เฮ้ยดูมุมนี้ดิถ่ายสวยมากเลยดูดิ เหมือนไม่ได้อยู่แบบ vietnam เหมือนอยู่ ฝรั่งเศส มันเริ่มมืดแล้วมันก็เริ่มสวยนะทุกคน เราจะเดินตามเขาไปเลยเราจะไปทางนู้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า จะข้ามไป Golden Bridge ได้ไหมเผื่อได้แล้วไม่มีคน ไป นอน นอนเป็นสีแดงแล้วถ้ากลางคืนร้านอาหารกลางวันก็จะปิดนะทุกคน ดูดิเห็นสายฝนแล้ว เริ่มหนักแล้ว อันนี้ทางไปจัตุรัสนะ โอ้นี่ไงทุกคนจัตุรัส สวยมาก The World of ว้าว ว้าวจริง โอ้ทุกคนดูประตูอะไรใหญ่มาก โอ้ สวยมากเลยทุกคน นี่เขาเป็นพระเอกมิวสิกตลอดนะ ในคลิปนี้ ปราสาทใครอะ
ก็ผมครับ
ปราสาทมึงเหรอ คุณคือใคร
อะไร โน้ตประชาชื่น
โน้ตประชาชื่น
เฮ้ยเปิดไฟแล้วนะทุกคน Bye bye. Where are you from? India. I want to go next year. I want to go next year. India.
But welcome. Just it's so beautiful. Where will we be landing in India? Are you planning to visit north or south of India?
I think I go to Mumbai.
Oh, okay.
Oh, he stays in Mumbai.
I live in Mumbai.
Bye.
Really?
See, India is a very beautiful country. You guys will enjoy India like anything.
Yeah. I see in video YouTube.
Yeah. You're from Vietnam only? From where are you?
No, I'm from Thailand.
Oh, you're Thailand.
Thailand.
Nice.
Thailand.
Very nice.
Thailandia.
Very, very nice meeting you.
<laughs> Nice meeting you. Yeah.
โอ้ยหนาว
Bye bye.
Bye bye.
I have to go back to Danang. So
You can bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
What's your name, by the way?
Hmm?
what's your name?
Your name?
Khaning.
Khani.
Honey.
Oh, Chitra, Gunjan, Aman.
Chandra.
And you?
No.
Is my younger brother.
Oh, okay. Nice, nice. Bye.
Wait, not them.
We'll have a picture with you guys. We'll have a picture with you guys, huh?
Hmm?
Picture, picture.
Picture photo with you guys.
Picture, okay. ทุกคนเขาเริ่มเปิดไฟแล้วนะ เย้ <sighs> นี่เป็นอีกมุมของบานาฮิลนะคะ ในตอนกลางคืนก็จะมีพนักงานออกมาทำความสะอาดปรับปรุง แล้วก็ในตอนเช้าจะมีคนมาตัด เขาเรียกอะไรนะ ตัดต้นไม้อะไรเงี้ย คอยบำรุงดูแล ซึ่งคนงานน่ารักมาก ใส่หมวกน่ารักมาก แต่งตัวน่ารักมาก เหมือนแต่งแบบคอสเพลย์ vietnam อะไรอย่างเงี้ย คนเดี๋ยวให้ดูนะ นี่เขาจะใส่หมวกอย่างนี้เลย เห็นไหม หมวกเขาจะเป็นอย่างนี้เลย มันเป็นหมวกที่แบบเป็นของ vietnam อยู่แล้วถูกไหมโอ้
เดี๋ยวเราคนนี้ป่ะ
ไปไปไปกินสตาร์บัคกันไหม ตรงนี้เปิดไฟแล้วน้องเล่นตลาดดิเย็นมาก รู้ไหมว่าทำไมถึงซื้อเสื้อตัวนี้
เหมือนเสื้อพ่อ
ฮะ ไม่ใช่เหมือนเสื้อผ้าตอนช่วงรูดซิปขึ้นอ่ะ มันดันไปติดป้ายแล้วคิดว่าจะสีพัง ก็เลยซื้อ ไม่ดอกว่าเราไม่ใหญ่อย่างนี้วะ แต่ว่ามันก็ยังน้อยมันก็ยังมีใบ
อืม เฮ้ยแต่ห้องเราอยู่แถวนี้นี่
ฮะ
ห้องเราอยู่แถวนี้นี่ใช่ไหมก็เรามองออกมาอยู่ฝั่งเนี้ยถ้าอยู่ห้องไหนสักห้องอ่ะ นู่นเหรอ
นี่เราทำนี้ ไม่เห็นมีหัวใจออกมา หลอกลวงมาก สวยมาก ย้ำอีกทีนะทุกคน ถ้าใครไม่ได้นอนที่นี่ ไม่มีโอกาสได้เห็นแสงอย่างนี้นะ ก็อยากให้มาลองนอนสักคืนนึงอากาศดีมาก พนักงานก็ต้อนรับดีมาก แล้วก็สถานที่ก็คือมันมีที่ให้เดินไปเยอะมากๆ ไม่ขาเลยอะก็ ไปเดินเล่นต่อค่ะ ซันเวิลด์เปิดไฟแล้วนะทุกคนโอ้สวยมาก ตอนกลางคืนมองแล้วคือมันใหญ่มากเลยเนาะ มันดูแบบไฟมันส่องแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นเยอะเลย เดินไปดูกัน ต้นไม้เขาปลูกได้สวยมาก ดอกไม้ก็เยอะมาก ดิสนีย์แลนด์ขนาดย่อม เอ้ยไม่อะใหญ่ ใหญ่เผลอๆใหญ่กว่าได้ นี่ก็เป็น rate ของบุฟเฟ่ดินเนอร์นะทุกคนก็ลองอ่านดูนะคะ นี่มันก็มีหลายร้านนะทุกคนให้เลือกกิน ก็เดินเดินไปก่อน บรรยากาศดีมากเลยหลังฝนตก ฟ้าหลังฝน เอาจริง
ไม่เลือกเหรอ
เอ้า ก็คอมันแห้ง
หลุดอยู่เวียดนามแล้วเนี่ย
อ๋อเดินไปตามเพลงเฉยเลย เอ๊ะเอ๊ะ
ร้านเบียร์เชื่อกู
โย เอาไหม เอาไหม ก็คนคอแห้ง ไม่ปงไม่ปั่นละจักรยานไม่จักรยาน โอ้ นี่มีรถอย่างนี้เพียบเลย เดี๋ยว นี่อยู่ประเทศอะไร
ที่จริงเราไม่ได้มาเวียดนามด้วย
อันนี้ประเทศไทยใช่ปะ
ประเทศไทย
โซนไหนอ่ะไม่ค่อยเห็นเลย ว่าแล้วเพลงต่อไปก็ยังไทยอยู่ <laughs> อะไรครับเนี่ย แมงฝาเก่งเลน มาตั้งไกล มากินหอยเชอรี่
Except for that first night, the two kids under that moonlight.